ทาแป้งรอกันดีกว่ามาไหนๆก็จูบแล้วลาแล้วเราก็ทาแป้งรอกันหน่อยมา เรียกเรียงแรงกล่อมเปรี้ยวกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงเกริ่งเกริ่งกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้าน กลิ่นแก้มชาวไทยไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ข้าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัว เปิดหลังครัวเข้าจอ กันได้ พร้อมจะเปิดใจ ให้เข้ามา น้องจะทาแป้งรอ ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนศิรินทราเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัว เปิดหลังครัวเข้าจอ กันได้ พร้อมจะเปิดใจ ให้เข้ามา น้องจะทาแป้งรอ ทาแป้งรอนะคะวันที่ 14 มกราคมนี้นะคะจะมีคอนเสิร์ต 84 ปีลูกทุ่งไทยที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งจะเป็นการรวม ใครว่างวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคมนะคะ เขาดูฟรีค่ะ ไม่ต้องคืออย่างนี้เดี๋ยวทาจะประชาสัมพันธ์ทาง FM 95 พรุ่งนี้ ดูฟรีค่ะดูฟรี ซึ่งเป็นการรวมศิลปินนะคะ ตั้งแต่รุ่นไหนต่อไหนเลย 84 ปี ซึ่งรวมเขาเรียกว่าที่มาไหว <laughs> รุ่นที่มาไหวค่ะทายังอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่ยังไปไหวนะคะสุนารีไปนะคะ แล้วยังมีกลุ่มดวงตาเป็นลูกทุ่งแท้ๆนะคะ จะเป็นการร้องเพลงดังๆของเขา พี่ยงสอนชัยเห็นบอกไม่สบายไม่รู้ว่าแต่รับปากแล้วว่าจะไป พี่สดใสไปแน่นอนพี่ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพี่ยิ่งยงมีคือรวมลูกทุ่งแท้ๆนะคะ ซึ่ง 84 ปีแล้วจัดโดยคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเป็นเหมือนถ้าย้อนกลับไปถึงตอนกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยตอนนั้น ไม่ทราบมีใครเคยได้ไปหรือเปล่านะคะ นานมากแล้วในปี 2535 ก่อนที่พี่พึ่งจะเสียชีวิต นั่นคือครั้งที่2แล้วก็จากนั้นก็ไม่มีการจัดเลยจนกระทั่งมาบัดนี้ก็คืออยากจะรวมเพลงลูกทุ่งที่เป็นลูกทุ่งจริงๆค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดพรุ่งนี้ฟัง FM 95 นะคะ เดี๋ยวทาจะถามรายละเอียดให้เรียบร้อย ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ฟังนะคะถ้าจัดรายการ 10 โมงเช้าเดี๋ยวทาจะประกาศให้ ได้รับทราบนะคะ เพราะว่าจะได้ถ้าหากว่ามีการจองบัตรหรือมีการมอบบัตรให้อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบเท่าที่ทราบคือน่าจะฟรีแหละนะเอาไปตรงนั้นก่อนนะคะ ไปชมกันหลายชั่วโมงมากเพราะว่านักร้องเยอะมากแล้วก็แต่ละคนก็คือเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งแท้ๆพลาดไม่ได้กับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ จริงๆทูลเชิญสมเด็จพระเทพได้เสด็จนะคะ แต่ว่าท่านไม่สะดวกที่จะเสด็จ แต่ว่าเราก็จะเอา ภาพทั้งหมด ได้ให้ท่านทอดพระเนตรนะคะ เพราะว่าท่านเคยเสด็จตอนกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทย ซึ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวลูกทุ่งมากๆนะคะเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็อยากให้พวกเราได้ไปให้กำลังใจนักร้องที่เป็นนักร้องลูกทุ่งที่ยังเหลืออยู่นะคะพ่อไวยพจน์ไม่อยู่แล้ว พี่สอนเพชรไม่อยู่โหหลายคนที่โด่งดังมากๆนะคะ ก็จากเราไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นการรวมในครั้งนี้น่าจะเป็นการรวมที่น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ลูกทุ่งของเราแท้ๆจะได้มาร้องเพลงให้ฟังกันแบบสดๆนะคะ แล้วก็ดนตรีบอกได้เลยว่า กระหึ่มมากนะคะกระหึ่มมากไปเถอะค่ะถ้าหากชอบลูกทุ่งแบบแท้ๆต้องไม่พลาดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ 14 มกราคมอาทิตย์หน้านู้นแล้วเนาะนะคะ ก็นะไปสนุกสนานกัน ในระหว่างนี้คือ